สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำกิจกรรมงานฉลองฤดูร้อนนะครับ ที่เป็นต้นกล้วยเนาะ งานนี้เนี่ย ได้รางวัลเยอะมาก นะครับ สายฟรีก็มีโอกาสได้รางวัลใหญ่ นะรางวัลใหญ่อย่าง skin ม่วง นะครับ ทำยังไงกันบ้างนะครับ ก็ เพื่อนๆน่าจะเอาต้นกล้วยมาลงกันเป็นอยู่แล้วเนาะ เราก็แค่ปลูกต้นกล้วย ปลูกโดยการใช้นี่ครับ สารอาหาร นะนี่ สารอาหารต้นกล้วยครับ หาได้จากไหน หาได้จากคะแนน อีเวนต์รายวันนะครับ ที่มี 500 คะแนน นะคุณทำคะแนนได้ คุณก็มารับมากดรับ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  นะครับ นอกจากนี้แล้วคุณตีจิ้งจก รวมพลล่าจิ้งจก ล่าสัตว์ป่า หรือว่าดวลมดนางพญาคุณก็ยังได้ด้วย แต่ว่าไอ้เจ้า 3 อันเนี้ยนะครับจิ้งจกสัตว์ป่านางพญาเนี่ย มันไม่ได้กดรับตรงนี้นะ มันจะไปรับในจดหมายอีเวนต์ครับ อยู่ตรงนี้ อ่ะ ออกมาก่อน ไปที่จดหมายครับ ไปที่อีเวนต์ครับ นี่กดทำเครื่องหมายว่าอ่านแล้วครับ ปรับ เนี่ยครับ เนี่ยมันจะมาปนอยู่ในนี้นะครับ เพราะนั้น กดรับจดหมายด้วย นะครับ กดรับจดหมายด้วยเพื่อจะได้รับสารอาหาร นะครับ แล้วก็เอาไปส่งต้นกล้วยครับ กดที่ต้นกล้วย กดขนส่งครับ มีเยอะก็ส่งให้หมดเลยครับนะ ส่งเยอะส่งให้หมดเลย มันมีเวลาเดินทางของมด ถ้าคุณไกลจากต้นกล้วยก็ใช้เวลาเดินทางนิดนึงนะครับ อ่ะ ส่งแล้วได้อะไร ส่งแล้วได้อะไร เนี่ยครับ นี่ แล้วต้นกล้วยก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ ช่วยกันส่งนะ เพื่อนๆในทีมช่วยกันส่ง นะครับ เลเวล 9 ก็จะได้รางวัล 9 ขั้น นะครับ นี่ผมรับมาแล้ว 9 ขั้นนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับ ถ้าคุณเลเวลสูงขึ้น คุณก็ยังเนี่ยมีโอกาสได้รับ ขั้นต่างๆ ที่เหลืออยู่อีก นะครับ มีทั้งหมด 25 ขั้น นะ นี่คือรางวัลชั้นแรก นะครับ ต่อมาที่ตัวต้นกล้วยเองเนี่ย เห็นไหมครับ มันมีโบนัสความเร็วรวบรวมทรัพยากรเพิ่มขึ้น ประโยชน์คืออะไรครับ ก็ใช้ในการรวบรวมทรัพยากรได้เร็วขึ้น นะครับ กิจกรรมอีเวนต์วันรวบรวมเนี่ยสบายๆเลยครับ ได้ตัวนี้ช่วย โดยที่มันจะอยู่ได้นานขึ้นเท่าไหร่นั้นก็อยู่ที่นี่ ผมเลเวล 9 ได้ 8% อยู่ได้ 5 วัน นะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีนี่ ภารกิจงานเฉลิมฉลองครับ เจ้าสิ่งนี้เนี่ย คุณทำอะไรได้บ้าง นี่มีทั้งหมด งานเฉลิมฉลองมี 6 อย่าง คุณเห็นข้างบนนี้ไหมเลข 1 2 3 4 5 6 ทำครบ 1 อัน ได้รางวัล ชิ้นที่1นะครับรางวัลความคืบหน้าเฉลิมฉลอง1ชิ้นนะครับเนี่ยได้อะไรมั่งคุณก็ดูเอา ทำเสร็จ2อันข้างล่างเนี่ยนะทำครบนะครบ2อัน คุณได้ชิ้นที่2นี่ ทำครบ3อัน ได้ชิ้นที่3ซึ่งมี skin ชิ้นส่วนบ้านนกในป่าลึกด้วยครับ จะทำครบ3ได้ยังไง นี่ครับตอนนี้ครบอันที่1แล้วครับ ความคืบหน้างานเฉลิมฉลองรวมพลการล่านี่ คุณรวมพลล่า เข้าร่วมการรวมพล20ครั้ง คุณได้อันหนึ่งละ เนี่ยผมได้แล้ว ต่อมาอันไหนที่มีโอกาสได้อีกผมใส่ฟรีนะบอกก่อนนะ มันเป็นเทคนิคของสายฟรีนะครับ สายเติมมีวิธีอีกเยอะเลย นะครับนี่ คะแนนใช้งาน ก็คือใช้พลังของคุณน่ะ ที่ว่ามีเต็มร้อยอะครับไอ้แมงสาบอะนะครับใช้พลังงานไปก็จะได้ เนี่ยคะแนนก็มาสะสมตรงนี้สะสมให้ครบ 3,000 คะแนนครับคุณจะครบ2อัน คุณจะได้2อันละ ต่อมาอีกอันหนึ่งนี่ครับฟักไข่สัตว์ป่า ให้ได้28ฟอง28ตัว สีอะไรก็ได้ ก็ได้อีกอันละ เพราะนั้นโอกาสได้ไม่ยากครับ ดูเวลาที่เหลืออยู่นะครับอีก4วัน ลองทำดูครับ สายฟรีทำได้แน่ๆครับอันที่3นะ3แล้วเรามา เปลี่ยนสกินเป็นชิ้นส่วนบ้านนกในป่าลึกกัน นะครับ ลองดูครับไม่ยากครับ ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ